ร้านเอี่ยมเจริญพาณิชย์จัดจำหน่ายซ่อมบำรุงเครื่องมือการเกษตรทุกชนิด จำหน่ายเครื่องมือการเกษตร เครื่องยนต์ทางการเกษตร เช่น ปั๊มน้ำ เครื่องสูบน้ำ เครื่องตัดหญ้า ตลอดจนอุปกรณ์สวนปาล์มสวนยาง อุปกรณ์ การทำสวนทุเรียนและอื่นๆ นอกจากนี้เรายังมีปั๊มลม ใบมีดตัดหญ้า สายพานทุกขนาด และอะไหล่ซ่อมเครื่องมือทางการเกษตรในราคาย่อมเยา โดยทีมงานช่างผู้ชำนาญงาน สนใจติดต่อและใช้บริการได้นะครับ ร้านเอี่ยมเจริญพาณิชย์ตั้งอยู่อวยชัยสาม ซอยสาม โกดังสีส้ม หมู่สี่ ตำบลวังตะกอ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ติดต่อสอบถามได้ที่คุณวิวัฒน์หรือโกเสียง ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ และที่คุณรัตติยา หรือเจยา ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม เอี่ยมเจริญพาณิชย์ ราคาเป็นมิตรใกล้ชิดเกษตรกร